อัปเดตราคาเมนูอาหารร้านเจ๊ไฝปี 2025 นะครับ เป็นสรุปรวมทุกเมนูจะแปะราคาไว้อย่างนี้เลยที่ร้าน แล้วก็เพิ่งอัปเดตเพิ่มในส่วนของไข่เจียวปูที่เป็นดราม่าเนี่ย ราคาในเมนูเขียน 1,500 แล้วแกไปคิด 4,000 โดยบอกว่าเป็นการอัพให้เป็น VIP เนื้อปูเนี่ยชนิดพิเศษก็เลยโดนปรับไป 2,000 นะ โอ้ยขายไป 4,000 โดนปรับ 2,000 ครับ งานนี้เจ๊งแน่ๆ เจ๊ไฝนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูราคาแล้วก็หน้าตาของอาหารกันหน่อยนะครับ ว่าวัตถุดิบที่ใช้เนี่ยมันเหมาะสมกับราคาเพียงใดนะ ต้องอย่าลืมนะ ร้านนี้เป็นร้านดังระดับมิชลินนะฮะ แล้วก็มีคนดังเนี่ยมากินมากมายทั้งคนดังในไทยและต่างชาติเนี่ยก็ราคาจะแพงกว่าร้านตามสั่งหรือว่าร้านข้างทางอยู่แล้วนะฮะอ่ะมาเริ่มกันเลยนะฮะไข่เจียวปูเนี่ย 1,500 บาท แล้วก็เพิ่มราคาใหม่สำหรับ special size นะฮะ 4,000 บาท ก็เป็นไข่เจียวแบบนี้เลยเป็นก้อนๆเนี่ยข้างในเนี่ยเนื้อปูเต็มไปหมดนะฮะก็บอกว่าเป็นวัตถุดิบที่ราคาแพงเป็นกรรเชียงปูอ่ะมันก็ต้องแพงนะแรกเริ่มเนี่ยเขาขายแค่ประมาณ 700-800 แต่ตอนหลังก็อัพราคามาเรื่อยๆนะจนล่าสุดเนี่ย 4,000 ไปแล้วครับโอ้โหไม่เอาปูได้ไหมครับเอาแต่ไข่เจียว ถัดมาครับปูผัดผงกะหรี่เมนูนี้ 2,000 บาทส่วนกุ้งผัดผงกะหรี่เนี่ย 1,800 บาท ต่างกัน200นะถัดมาครับคะน้าผัดเป่าฮื้อ600 บาทถัดมาครับผัดผักรวมเห็ดหอม600 บาทอันนี้ไม่มีเนื้อสัตว์เลยนะครับถัดมาครับราดหน้าทะเลหรือกุ้ง600 บาทแล้วก็มีเนี่ยฮะเส้นใหญ่กรอบราดหน้าทะเล800ถึง 1,000 บาทคือถ้าเป็นราดหน้าทะเลธรรมดาเนี่ยเส้นไม่ได้ทอด600แต่ถ้าใช้เส้นใหญ่มาทอดกรอบเนี่ยจะอัพราคาเป็น800ถึง 1,000 นะขึ้นอยู่กับน้ำหนักกุ้งที่ใส่ลงไปด้วยถัดมาครับก๋วยเตี๋ยวผัดขี้เมาทะเลหรือกุ้ง600 บาทเส้นใหญ่ผัดขี้เมาทะเลหรือกุ้ง800ถึง 1,000 บาทเพราะเส้นมันใหญ่ขึ้นไงถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวเนี่ยอาจจะเป็นเส้นเล็กแต่พอเป็นเส้นใหญ่เนี่ยอัพขึ้น200เอาทุกเม็ดเอาไม่ใช่ครับ ถัดมาครับสุกี้แห้งทะเลหรือกุ้ง600 บาทก็กุ้งตัวโตๆอวบๆอย่างนี้นะใช้กุ้งไซส์ใหญ่นะมันเลยแพงถัดมาเกี๊ยวน้ำทะเลหรือกุ้งก็600 บาทเช่นเดียวกันแล้วก็ยังมีโจ๊กทะเลหรือกุ้ง700ถึง800 บาทรวมถึงโจ๊กแห้งนะ600 บาทคือเป็นเมนูดังเลยคนนิยมสั่งกันเพราะถูกสุดไม่ใช่ครับก็มีผัดขี้เมากุ้งปลาทะเลเนี่ย800ถึง 1,000 บาทผัดกะเพรากุ้งปลาทะเล800ถึง 1,000 บาทอันนี้ครับยอดมะพร้าวผัดพริกจะใส่กุ้งปลาหรือทะเลก็ได้800ถึง 1,000 บาทคือยอดมะพร้าวเนี่ยมันแพงเพราะว่าเมนูเนี้ยใช้ลิงมาผัดให้กินจะบ้าเลยครับก็ใช้คนเนี่ยแหละฮะแต่ว่ายอดมะพร้าวนะก็ใช้อย่างดีถัดมาครับผัดน้ำพริกเผากุ้งปลาทะเล800ถึง 1,000 บาทแล้วก็ยังมีกุ้งปลาทะเลทอดกระเทียมพริกไทย 800 ถึง 1,200 บาท และเมนูยอดนิยมของชาวต่างชาติ ต้มยำกุ้ง ปลาหรือทะเล น้ำหรือแห้งก็ได้ 800 ถึง 1,000 บาท แล้วก็ปิดท้ายด้วยข้าวเปล่า 30 บาทครับ โอ้ย ใครจะไปเนี่ยไม่ได้อยู่ๆเนี่ยมีเงินเข้าไปกินได้นะ ต้องจองนะครับ เพราะคิวเนี่ยมันมีจองล่วงหน้าเนี่ยหลายเดือนครับ ไม่ได้แบบมีเงินแล้วเอ้ยจะเอาสั่งกลับบ้านกะเพรากล่องเจ๊ไม่ได้นะ ใครเนี่ยอยากจะไปชิมเมนู signature อย่างไข่เจียวปู ราคาเริ่มต้นเนี่ยต้องบอกแกด้วยนะ เอาแค่ราคาเริ่มต้นนะ 1,500 บาทเนี่ยก็ลองไปกินกันได้ที่ย่านประตูผีนะ ก็จะได้ชิมฝีมือร้านมิชลินชื่อดังนะฮะ ส่วนใครที่ไม่มีตังค์ก็ไม่ต้องไปฮะ อยู่บ้านครับ